เอาตักเกลือใส่ในโหล ตักหมดใช่
นี่เหรอ
ตักหมดเลย สอง นับด้วย
สอง
สาม
สาม
สามแล้วก็สี่
สี
เอามือ่อีกข้างหนึ่งจับถ้วยไว้เดี๋ยวมันจะร่วง สี่แล้วห้า
ห้า
อ่า ตักใส่ให้หมดเลย หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า ใส่เลยหมดเลย จับเทใส่หมดเลย
จะเอาถ้วยเท
ใช่ใช่ได้ได้ ค่อยๆเทนะ อืม
นี่
ไม่เป็นไร เอามือเขี่ยเขี่ยเอา ไม่เป็นไรหกไม่เป็นไร เอามือเขี่ยเขี่ยลงเลย เออ เทลงไป ถูกต้อง หยดลงไป
ป้าจะหมดแล้วยัง
หมดหรือยังล่ะ หมดหรือยัง
หมด แล้ว
หมดแล้วเอาช้อนไม้มาคน
นี่นี่
เออคนเลย คนให้เกลือละลายนะ เออ หมุนดีๆ อ่ะ คน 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 คนไปเรื่อยๆนะ
พอแล้วยัง
มันเกลือยังไม่ละลายเลย
เวลาเนี่ยจะพาเนี่ยนั่งกินหวานแล้ว
เนี่ยก็พักสิ ก็ต้องรอดูว่าเกลือมันละลายหรือยัง ปล่อยลงไปเลย
เย้
ปล่อยลงไปเลย
ได้นานแล้ว
เอาช้อนวางลงข้างในก่อน แล้วน้องจีนลองมองข้างล่างดูซิว่ามันละลายจริงหรือเปล่า มีเม็ด
ได้ยาย
มีเม็ดเม็ดอยู่ไหม
ไม่
ไม่ได้ไงนะ เม็ดขาวๆอยู่นะ เอาคนคนคน
เจ็บแล้ว
เมื่อยเหรอ?
อ่ะเอาออกเลย เอาวางไว้ เออ แล้วก็หยิบไข่ใส่ทีละฟอง หยิบเบาๆนะ อย่าโยนเดี๋ยวไข่จะแตก เออ ปล่อยเลย หนึ่ง อ่ะ วาง ระวังมันกระทบกันนะ วางเบาๆ เออ สองแล้ว ใส่อีก สาม กี่ฟองแล้ว กี่ฟองแล้ว
อุ้ยทำไมอันนี้อ้วนตัง
เออ สี่ ใช่ไหม สี่หรือห้า
วู้ใครไม่รอแล้ว
อือฮึ สี่แล้ว เอาต่อต่อ นับด้วยสิ ห้า ต่อต่อต่อเร็วๆต่อไป
เยอะแล้วมันจะแตกแล้ว
ยัง ห้าแล้วต่อไปก็คือหก
จะแตกแล้ว
ไม่แตกครับ นับเร็ว หก
หก
มา น้องจีนค่อยๆหย่อนมือลงไปอย่าโยน ค่อยๆหย่อนมือลงไปในน้ำเลย นับด้วย เจ
เจ็็ด
ด เออ เอาเร็วๆอีกสาม
แปด
ใช่
แปด
แปด ต่อไป
เก้า
โอเค ต่อไป
มันจะขึ้นมานี่แล้ว
พี่จิ๊กก็เอาใส่ตรงที่มันมีที่ว่างสิครับ อ่า ทีนี้เอาถุงพลาสติกใส่ อ่า เอาถุงพลาสติกใส่เลย
ตรงนี้
ยกลงไปเลย ยังไงก็ได้ เอาตั้งขึ้นก็ได้ เออ ลงเลย ปล่อย พอ ฝามาปิดเร็ว ปิดฝา ฝา ไม่ช่วย จะได้ก็ได้ มีใกล้ๆ
นะ
เสร็จยังนะ